โอ้โหต้องบอกไอ้นั่นมาว่า
นี่ติดขยะนะครับไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยอยู่หน้าเมน <laughs> กับน้องหมา
อืมว่าไง
เต็มไปหมดเลยเอ้าชิบหายเลียกระป๋องเบียร์แล้ว
ของเบียร์ใครวะ
<laughs> ผมไปวางไว้นู่นน่ะโอ้โหพวกเลียเรียบร้อยอดกิน
ก็จะวางเอาเร็ว
ฮะ ว่าไงลูกไงอืม โอ้โหดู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 เอ้า ว่าไงช่วยแกะนะ อืม <laughs> เปียก
บ้านป้าทำเหตุ
<laughs>
ออกน้ำไปตรงนี้นะ
อือหือพี่ อือหือ
ต่อไหม
เดี๋ยว
นี่สักอย่างนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง อือหือ
ต้นไม้บ้านป้าล้วนๆเอาไปทิ้งไป
ดูครับ ก่อนมันเริ่ม เฮ้ย
หมดยัง
ไหนไหนทำบุญกับคนนะกับหมาไง
หมดยัง
ดูเปียกอืม
หมดยัง
หมด
ข้างหน้าก็ไม่ขึ้นเลย โอ้หมาเล่นน้ำหมดเลย
อืม อืม อืม
หมดหมดเยอะ
เดี๋ยว
ของไม่มีหรอ
เดี๋ยวจะมาดูทั้งหลัง โอเคได้หมดแล้ว
มาลองดูมา ถือกระเป๋าไปก่อน
หนมไม่หมา
ถือก่อน ก็ต้องแกะให้มันนะดิ
หมานั่นก็น่าจะอดอยากอยู่นะเพราะคนก็ไม่มีกิน
ต้องบอกไอ้นั่นไอ้นั่นเอา
ก่อนน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง อือหือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม ตัวเล็ก นี่นี่นี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งใจเย็น
ของเบียร์หล่นล้มเลย ของเบียร์ล้มไปแล้ว
เฮ้ยพี่มาให้หมาดีกว่าไหม โหดูมันหิวน่าดูเลย
กินเหมือนเดิม สองพันที่เหมือนเดิม นี่เขาวัดเขาห้ามพกเบียร์ไง ใช่ปะ
อืม
ห้ามกินเบียร์ในวัดเบียร์เถื่อนไม่มี ไปเก็บเก็บไปด้วย
เดี๋ยวดินี่จะเอาให้มันอีก
ตกใจกูก็มันจะทิ้ง เดี๋ยวกูไปบอกให้นั่นเอาอาหารหมาให้มันอยู่เลย
เอาให้หมามั้ง ใจเย็นนี่
มาเดินไม่ดันเดินน้ำอดแดกอยู่แล้วเนี่ย
อืม ใจเย็นใจเย็น อืม
เฮ้ยอย่างนี้น้ำเข้าเต็ม
อืม เดี๋ยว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  อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าน้ำเข้าหมดแล้วเฮ้ย
มีอันนี้มีปลากระป๋องไหมโอ้โหแม่งหิวจัดเลยว่ะ อืมอืม อืม
อ่าเอาตัวหมดเลยนี้
อืม
ไปเก็บกระป๋อง
อืม อืม
เสียงไก่ร้องเหมือนโวยวายเลย
อืม อืม
น้ำเข้าห้องถึงเลย
อืม
น้ำเข้าทุกถุงเลย
มา
ฝากมึงห้อยไว้กับธงแทนดิเสียบเข้าไปในธงอ่ะ นี่สอดไว้ในธงเลย ง่ายกว่า พี่เอาน้ำออกให้หมดเลย